ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ผมแบงค์นะครับ มาในนามของทีมโค้ชบริษัท Trinity Herbal นะครับ วันนี้จะมาสอนการสร้าง ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็การดาวน์โหลด ไลน์ แอด สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็เริ่มแรกเลย ไปที่ App Store ของผมเป็น iOS เนาะ ก็เป็น App Store ก็พิมพ์คำว่า ไลน์ ไป L I N E แล้วก็ แอด ไปด้วย อ่า กด Search เนาะ ก็จะเจอคำว่า ก็จะเจอแอป ไลน์ กับ ไลน์ แอด เนาะ มันจะแตกต่างกันตรงที่ ไลน์ เนี่ยเราใช้ในชีวิตประจำวันที่เอาไว้คุยกับเพื่อน พ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะแตกต่างจาก ไลน์ แอด ที่ ไลน์ แอด จะใช้ในเชิงธุรกิจนะครับ ในการขายของอะไรอย่างงี้ อ่ะ กดเข้าไป ดาวน์โหลด สำหรับผมคือผมโหลดไว้แล้วเนาะ ใครที่ยังไม่มีก็กดดาวน์โหลดได้เลย อ่า สมมุติว่าเราได้ ไลน์ แอด มาแล้วเนาะ คลิกเข้าไปที่ ไลน์ แอด นะครับ จะเริ่มสอนการสร้างแล้วเนาะ อ่า เขาจะให้ล็อกอินระหว่างเริ่มต้นด้วย ไลน์ ก็คือ ไลน์ ของเราที่ใช้อยู่ในทุกวัน ก็คือจะผูกกับเครื่องนี้เลย แต่ว่าถ้าอันข้างล่างก็คือล็อกอินด้วยบัญชี ไลน์ ล็อกอินด้วยบัญชี ไลน์ ก็คือเอาบัญชี ไลน์ อื่นมาล็อกอิน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ ล็อกอินด้วยบัญชีอื่นเนาะ อ่า เขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านของ ไลน์ ที่ไม่ใช่ ไลน์ ในเครื่องนี้ อ่า ผม ผมไม่เอาเนาะ เพราะว่าผมใช้ ไลน์ ที่ยึดกับเครื่องนี้เนาะ ก็เริ่มต้นด้วย ไลน์ อ่า เขาก็จะรอแป๊บนึงนะครับ อ่า เขาก็จะเชื่อมกับ ไลน์ เรา เขาก็จะถามว่า นู่นไอ้นี่สำคัญอะไรอย่างนี้ให้กดตกลงเนาะ กดตกลงไป อ่า เท่านี้ก็จะผูกกับ ไลน์ เราแล้ว อ่า มันก็เข้ามาสู่หน้า ไลน์ แอด เนาะ ต่อไปก็คือการสร้าง ไลน์ แอด อันนี้คือผมมีหน้า ไลน์ แอด อยู่แล้ว มันก็เลยขึ้นมาแบบนี้ ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สร้างบัญชี สร้างบัญชีใหม่ คือทุกคนโหลดมาแล้วยังไม่มี ไลน์ แอด จะขึ้นหน้านี้แทน ก็เขาจะให้ตั้งชื่อร้านของเรานะครับ ตั้งชื่อร้าน ตั้งชื่อแบรนด์ของเราให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราขายนะครับ สมมุติเราขายสมุนไพรธนทรเนาะ สมุนไพรธนทร by Bank อันนี้คือผมจะตั้งชื่อให้ดูก่อนเนาะ แล้วก็รูปภาพของร้านเราก็คือต้องระบุรูปภาพ แล้วก็เขาก็จะให้ถ่ายรูปหรือว่าอัลบั้ม สมมติว่าใครมีรูปอยู่แล้วก็ข้ามอัลบั้มเนาะ ก็ไปหารูปเกี่ยวกับสมุนไพรธนทรของเรานะ อ่า สมมติผมเอารูปนี้เนาะ อ่า ก็จะได้รูปแล้ว ต่อไปก็คือเลือกธุรกิจ ธุรกิจหลักของเราก็ของเราก็จะเป็น สุขภาพเนาะก็จะมีเยอะแยะเลยให้เลือกแต่ว่าของธนาธรนี่เป็นสุขภาพเนาะแล้วก็รายละเอียดธุรกิจก็จะมีให้เลือก อ๋อเป็นสุขภาพอื่นๆเนาะอ่าเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะได้ ไลน์ แอดแล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยครับก็ ฉันยอมรับข้อตกลงในการใช้บริการของ ไลน์ แอดเนาะแล้วก็ฉันได้อ่านคำแนะนำแล้วกดต่อไปได้เลย อ่าเราโหลดสักครู่ อ่า เขาก็จะให้อ่านเกี่ยวกับข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลเนาะแล้วกดยอมรับได้เลยครับ อ่าเพียงเท่านี้เราก็ได้หน้าเพจของ ไลน์ แอดเรา สำหรับร้านในการขายของ อ่าแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะสร้างอีกก็สามารถกดสร้างบัญชีได้เลยตรงฝั่งซ้ายนะครับแบบเดิมเลย เพียงเท่านี้ก็ได้ ไลน์ แอดแล้วครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ